วันนี้เราจะมา test ตัว A200 AMG Dynamic นะครับ จะลองระบบตัว Parking Assist นะครับครับ อันนี้ลองระบบได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็คือกดปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็ขับผ่านช่องจอดได้เลยครับ ก็คือเลยช่องจอดมานิดนึงนะครับ ก็จะขึ้นที่ระบบ ที่หน้าจอว่ามีที่จอดแล้วนะครับ เราก็เลือกช่องจอดแล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะครับ ค่อยๆปล่อยเบรกได้เลยครับ เดี๋ยวตัวรถ จะค่อยๆถอยเองครับพวงมาลัยหมุนเอง ในระหว่างจังหวะนี้นะครับ ถ้าเร็วไปเราเหยียบเบรกชะลอนิดนึงก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวรถก็จะเข้าเกียร์ P ให้อัตโนมัติครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับกับระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ถ้าใครสนใจทดลองขับ ก็มาติดต่อที่บริษัทเค้งหงษ์ทองได้เลยนะครับ